สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสนะคะ จะปลายสัปดาห์อีกแล้วเนาะ วันนี้วันพฤหัสที่ 17 ตุลาคม 2567 นะคะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมนะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลานะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาอัปเดตแบบนี้ทุกวันนะ แต่เราไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะนะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณ ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะ ไม่ต้องอินมากนะ มาดูวันนี้เขาจะบอกว่า ตอนนี้เขาขอโฟกัสอยู่ที่หน้าที่ความรับผิดชอบของเขาก่อนนะคะ เรื่องการงานการเงินนะคะ รวมถึงเรื่องความรู้สึกของเขาด้วยนะ หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะ แต่เขาก็อยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาในอนาคต เขาก็เสียใจนะ เขาก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นเลย คุณทำให้เขาได้รู้นะคะ ว่าตัวเขาเองบกพร่องตรงไหนยังไง อีโก้แหละเขาปล่อยให้อีโก้มันมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ แล้วตอนนี้เขาก็สับสนไปหมดเลยนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรยังไงต่อไป เหนื่อยล้าอ่อนแรงเหลือเกิน ตอนนี้คิดอะไรไม่ออก อยากจะเดินหนีนะคะ เวลาที่เจอเรื่องอะไรยากๆที่มันควบคุมไม่ได้ แต่เขาก็อยากได้ยินเสียงคุณนะ อยากโทรหาคุณ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ passion ที่มีต่อคุณเนี่ยนะ มันบ้าบอมากมาย เขาก็เจ็บเหมือนกันนะ คุณไม่ได้เจ็บคนเดียวนะ เจ็บทั้งคู่ เขาอยากให้คุณกับเขาอะทำอะไรให้มันช้าลงกว่านี้ เขารู้อะว่าคุณอะเป็นแค่คนเดียวที่ทำให้เขากลัวนะ แล้วเขาก็เสียใจนะคะ ที่เขา handle เขาจัดการสถานการณ์อะไรตอนนี้ไม่ได้ ขอโทษที่ทำให้คุณหมดความเชื่อใจในตัวเขา แล้วก็เสียใจนะคะ ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรักคุณยังไง เขากลัวนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย กลัวว่าจะแสดงความอ่อนแอออกมาให้คุณเห็น แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีคุณ เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะคะ พยายามจะเอาคุณออกจากหัวก่อน เขายังต้องเรียนรู้การรักตัวเองอยู่เลยนะ ขอเวลาให้เขาหน่อยนะคะ ขอให้เขาได้ไปคิดทบทวนตัวเองก่อนนะ เขาอยากจะให้คุณได้มากกว่านี้ เขากลัวการผูกมัดกลัวการผูกมัดตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเขายังอยากมีอิสระอยู่เลยนะ เขาภูมิใจในทุกๆอย่างที่คุณทำ เขาฝันกลางวันนะคะ ฝันถึงอนาคตของคุณกับเขานะ เขากลายเป็นนักประพันธ์ไปเลยก็เพราะคุณนะคะ คุณทำให้เขาได้มองโลกในแง่ดีมากขึ้น เหมือนคุณมาเติมเต็มในชีวิตของเขานะ ที่เขาทำงานหนักเนี่ยก็เพราะอนาคตของคุณกับเขานะ อยากให้มีฐานะการเงินที่มันมั่นคงกว่านี้ เขาอดไม่ได้นะที่จะพูดถึงคุณให้เพื่อนใกล้ชิด ให้คนใกล้ชิด ให้คนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทคนในครอบครัวของเขาฟัง เขาชอบนะที่จะนอนหลับอยู่ข้างๆคุณ คุณทำให้เขาเหมือนเขากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ เขาขอบคุณคุณนะที่สอนให้เขารู้จักคำว่ารักแท้ คุณชอบหายเข้าไปในความฝันของเขาบ่อยมาก เวลาที่เขาเห็นดอกไม้เขาก็จะคิดถึงคุณทุกครั้งเลย แล้วก็เวลาที่คุณแตะต้องตัวเขาเนี่ยมันทำให้เขาตื่นเต้นปั่นป่วนไปหมดเลยนะ I am in love with you เขาตกหลุมรักคุณ เนี่ยเขาหลงไหลรูปร่างของคุณมากเลยนะ Why sex with you เขาอยากจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะนะ คุณอะเคยมองเขาในแง่ดีบ้างไหม คุณทำให้เขาเจ็บ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาทนได้ เขาโอเค เขาก็แค่ฝันที่อยากจะมีอะไรหลายๆอย่าง คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว ถ้าเขาขอร้องให้คุณอยู่เนี่ย คุณยังจะทิ้งเขาไปอยู่หรือเปล่า ตอนนี้แค่มองคุณเขาก็ยังไม่กล้ามองเลยนะ คุณถูกแล้วล่ะ การที่พูดลับหลังกันมันก็ยิ่งทำให้เจ็บกว่าเดิมนะ อยากอยู่ใกล้ๆเธอ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอ รักมากมาย ขอเป็นเพื่อนใจได้ไหม เคยรักกันบ้างไหม คุณคือคนเดียวในใจ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ อย่าเข้าใจผิด ไม่อยากห่างกันเลย ไม่กล้าติดต่อ จริงจังมากนะ ถูกที่ถูกเวลา ยอมเสี่ยง อนาคตของฉันมีเธออยู่ด้วย ทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง เข้าใจกันบ้าง <coughs> มาดูออราเคิลกัน Oracle Angel จะบอกว่ายังไงวันนี้ Separation เป็นช่วงที่ห่างกันนะคะ บางคู่บางพลังงานก็อยู่กันคนละที่คนละทางนะ บางคู่บางพลังงานก็พักความสัมพันธ์กันไป ไม่ค่อยได้พูดได้คุย ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ หรือบางคนก็งอนกันอยู่นะ คุณกับเขาอะเคมีเข้ากันมากมายเลยนะ มันเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดคุณกับเขานะ เนี่ยให้ไว้ใจให้เชื่อใจนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะข้อความของเขานะคะ อย่างที่บอกว่าขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจนะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตแบบนี้ทุกวันนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ ดูแลคนข้างๆนะคะ คนที่คุณรักและคนที่รักคุณด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ